สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ กินข้าวพี่น้อง ผัดกะเพราค่ะ ยายหนิงออกมาบ้านหลังนอก พากันมาเฮ็ดร้านน้อยเอาเจาะสิน <laughs> กะเพราหมู ปิ้งหมูพี่น้องค่ะ กระท่อมน้อย บ่ได้เฮ็ด สั่งสำเร็จมาเลย กิ่งแก้วซื้อมาสามตัว มื้อนี้สิมาบ่ นะวะ มื้อนี้วันอาทิตย์แล้ว เขาว่าอีกจักสองสามมื้อว่าจั่งซี้แม่นเนาะ ซ้ำกันนี่ล่ะพี่น้อง เอาไว้ให้ลูกค้านั่งกินข้าว ยายหนิงขายอาหารตามสั่ง
สั่งได้
ตามสั่ง กะเพรา ข้าวผัด ผัดกะเพราทะเล <laughs> อยากหยังสั่งได้พี่น้องค่ะ ขายยำ ส้มตำ มาบ้านตั้งแต่สิบเอ็ด พี่น้องค่ะ มื้อนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วบ่ สิสิ้นเดือนมีนาแล้ว แหนมสบู่ครีม ส่งคือเก่าเด้อพี่น้อง สบู่พี่น้องอยู่ทั้งอันบึงกาฬ ร้อยเอ็ด เดี๋ยวส่งให้ รอพรุ่งนี้ มุงหญ้า มุงหญ้าก็สิแล้วดอกว่ามื้อนี้ เพราะว่าบ่ายเพิ่นสิเอาไผ่หญ้ามาส่ง เฮ็ดต่อเทิบออกมาแหมพี่น้อง เราสิถ่ายให้เบิ่งดอก แล้วก็สิเฮ็ดหม้อง วางของ บ้านยายหนิงก็โควิดหลายหลาย สี่หมู่บ้านติดเป็นร้อยกว่า อาการบ่หนักก็กักตัวอยู่บ้าน ถ้าบ่หนักอีหลี หันใจปลาพะงาพะงางพุ่นล่ะเขาสิได้ไปโรงพยาบาล <laughs> ดูแลรักษาตัวเองเด้อพี่น้องค่ะ เป็นมาแล้วก็ยาก ผู้อาการบ่หนักก็ดีไป ลงคนบ่รู้ตัว ลงปอดก็เสียชีวิตได้เนาะ อืมเอาให้หยัง กระโตะ
เอาเพิ่นเฮ็ดหยัง
อืม ตาเฮ็ดงานมา ส่ำนี้ก็อิ่มพี่น้อง น่ากินมื้อละหลายละหลายคาบกินดูเอา ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณออเดอร์นะคะ แหนมสบู่ครีมสั่งได้เบอร์โทรใต้คลิปค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ